กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ฟองขึ้นเลย สายยังวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมรีดสายดูทางปลาก่อน ไปไหนวะ โอ้วิ่งออกนะครับวิ่งออกขวา สายวิ่งไม่หยุดเลย วิ่งออกขวา วิ่งยาวเลย เคฟมันช้าแล้วนะครับมันช้าแสดงว่ามัน เกินลงไปแล้วนะครับเดี๋ยววัดเลย อยู่แล้วครับโอ้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โหใหญ่นะ แต่ว่า มันมุดตอครับ โอ้โห มุดตอ นู่น มุดไปอยู่นู่นนะครับ สวยแล้ว โอ้งั้น ไม่ออกเลย สวยแล้ว ทำไงดีวะ โอ้โหยังสู้มืออยู่นะ โอ้สวยแล้ว ใหญ่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวคงต้องลงนะครับ มีบันไดอยู่ โอ้หลุด โอ้ หลุด หลุดครับโอ้ง้างด้วย โอ้ยนานๆโดนของใหญ่ ดู ง้างครับ กล้อง ง้างเลย โอ้เสียดายว่ะ เอาไหมเอาไหม